สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้เราก็ โอ้ย เอ้ย ฮะ โอ้ มันท่วมอ้อนะพ่อ ฮะ เค เขาเหยียบพ่อเนี่ยขี้แตกแล้วเนาะ มันแม่นบ่ มันแม่นเห็ดละโงกอยู่บ่ เหรอ อ๋อ มันเล็กๆอยู่เลยพ่อนี่ ขึ้นอยู่ดินแตกนะนี่ เออ เขายังเก็บเอา เออ เขายังเก็บเอา วัวแล้วเหยียบขี้แตกนี่ โอ้โหย นี่เล็กๆอยู่เลยนี่ ปล่อยให้มันโตซะ แตงเห็ดมันเพิ่งออกนะเนี่ย นี่ นี่มันเห็ดอะไรเนี่ย เออ เห็ดน้ำนมเปล่า ถามพ่อก่อน เจอแล้ว ขาวแล้วเหลืองเพาะ โอ้ เห็ดละโงกขาว สงสัย โอ้ย เออ หมู่เป็นสิบมันใครอยู่ได้พอเอ้ย มันซ้ำนี้คะแนนมันเห็น หอมมาก แต่มันดอก มีดอกใหญ่คืออันนั้นเนาะ อ้าว มีไข่เล็กๆมันด้วย โอเค เออ เขาว่าน่ะเห็ดออกภูกระโลนได <laughs> หาเห็นอยู่ เห็ดนั่นแหละนะเมืองเท่านั้น หาคนไม่ได้เอา หอยกินไปแล้วครึ่งนึงนะเก็บแล้วเราสนุกจะมาได้กว่าบอกปลาลุงยังหลายเลย ทีละงกลาง โอเคใช่ไหมทุกคน อุ้ยดอกน้อยชนะ มีดอกเล็กมาก เจอเบนนะข้างบน เนี่ย <laughs> ไอ้ดอกเล็กจังเลย เล็กมาก เห็นนี่เห็ดน้ำนมหรือเห็ดยาง ดูพ่อ อ๋อบานหมดเลยนะพ่อเนาะ เขาไม่เห็นสิ โอ้ โอ้ยป่านนี้จึงเห็นเนาะ เขามาเย็บเห็ดแล้วบ่แม่ เขาไม่เห็นน่ะ แกงกินน้ำหอมมันบ่ วางไว้ละ ขึ้นมาเคลียร์ เท่านะ ตีนว่าเอาไว้เจ็บบ่โอ้ย ไว้มันเกิดอีเสือ ดอกหนอเนาะเห็นมันหลุดเนี่ย ถ้าย่างมากับดอกน้อย ดอกเล็กมาก เจอแอดเบนเพิ่งขึ้นมานะทุกคน ปัดอันที่ดอกบานปัดเห็นเป็นหมู่แล้วเนาะบัดดอกนุ่มปัดไม่เห็นเป็นหมู่แล้ว เนี่ย2 4 6 8 10เป็น10ดอกนะคะแต่มันบานมาแล้ว เอาไหม กินตีนมันบอกเพราะ เอาไหม เท่าแต่ เก็บใช่ อันนี้เขาไม่เห็นมันเลยบานหมด แต่เวลาเจอมันเจอแต่ดอกแบบ ถ้าหนุ่มๆก็ได้แค่ดอกเดียว โอ้หลงตา <laughs> โอ้หลงตาเป็นบุญตาหรือนี่ เออ อยู่ใกล้ๆนี่เอง ไปสักไกลเมื่อยเลย เดี๋ยวมาทุกคน ถ้าไปเจอแบบเป็นหมู่ใหญ่ๆนั่นแต่ละงานเนาะ ดอกใหญ่แบบนี้นะ สองดอก ชีบ ที่หนุ่มๆนะไม่เจอเป็นหมู่นะ ที่ดอกเท่าดอกบานนะเจอเป็นหมู่ดีจัง ติดหินน้ำนี่ มันชอนอยู่แบบนี้เนาะ ขาว มันมีเป็นหมู่มันดำดอกนะ พ่อแทนบอกว่าเอาแต่เห็ดละโงกนะแม่ แต่ค่อยอดใจบ่ได้ค่อยต้องเอา ทุกคน อดใจบ่ได้นะ เพราะเห็นแล้วมันดอกหนุ่มมาก ยังเล็กๆอยู่เลย ตัวต่อมมันนะ ตัวนี้มันนั่นแหละ ทุกคน มันเห็นทีละดอกอันนี้มันสงสัยอ้าวหักจ้อยพ่อ ให้เขาเป็นพันอยู่นี่แหละ โอเคเราก็ได้ตื่มเยอะอยู่นะ เนาะ ได้พอแกงทุกคน ไปกันกลับบ้านกัน